มันทำเราเจ็บ มันเล่นของใส่เรา จริงๆแล้วพวกนี้มันก็กลัวเราครับ ท่านอย่าคิดว่าพวกนี้ มันจะมาโดยที่ไม่กลัว คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ สัมมาทางไหน กลับไปทางนั้น10 เท่า ปี 2567 บอกได้เลยว่าพวกนี้มันก็กลัว ถ้าเจอของจริงเข้า จริงไม่จริงไม่รู้ แต่รู้ว่าข้าไม่เคยยอมใคร นี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เอ็งก็เข้ามาสิครับ ก็คือสู้ครับ ครับ ถ้าเจอของจริง สิ่งต่างๆที่มันไม่ได้ยุ่งเกี่ยว สิ่งต่างๆที่มันไม่ได้อยากยุ่ง แต่มันถูกบังคับมา มันเข้ามา คุณก็จัดหนักจัดเต็มให้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เข้ามา คุณปราบประหัตประหารหมดไปสิ้น ไม่มีสิทธิ์เลือก ข้าเจ็บเองก็เจ็บ แต่เองเจ็บกว่าข้าไป10 เท่า ครับ ในปี 2517 ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป กำลังจะเจอกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวที่กำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี แต่ในเมื่อดวงชะตาท่านโดนคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี เรากำลังพูดถึงว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาหาตัวท่าน ถ้าท่านเจอในลักษณะนี้ และท่านก็มีความสามารถด้วย ในเมื่อท่านมีซิกเซนส์ในเมื่อท่านมีพลังสายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจ แล้วจะกลัวทำไมล่ะครับ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ต่อให้ท่านกลัว เขาก็ทำท่าน ต่อให้ไม่กลัว เขาก็ทำท่าน พวกนี้ มันมาแล้ว แล้วจะกลัวทำไมล่ะ มันไม่มีสิทธิ์เลือกยังไงก็เจอ มีอยู่วิธีเดียวก็คือ สัมมาทางไหน กลับไปทางนั้น10 เท่า มันก็กลัวเราครับ ถ้ามันเจออย่างนี้มันอาจจะหลบหลีกเลยก็ได้ เขาว่าเวลาสู้กับใครเนี่ย อย่าสู้กับคนบ้า คนบ้านี่ก็คือไร้สติ คนที่โดนกลั่นแกล้ง ก็เปรียบเหมือนเสมือนคนบ้าครับ ถ้าโดนหนักๆเข้า ก็ไร้สติสู้กลับ โดยที่ไม่รู้จะเป็นยังไงก็จะสู้ เอาให้มันพังพินาศ แล้วถ้าเจอแบบนี้ซ้ำมาทางไหน กลับไปทางนั้น จะเกิดอะไรขึ้น มันก็พังกันให้หมดเลยครับ จะเอาใช่ไหม เอ็งจะเอาใช่ไหม เอาให้มันพังพินาศได้หมดเลย แต่สู้อะไรไม่ได้ สู้กับใครไม่สู้ สู้กับคนลายมือกากบาทนี่นะ เอ็งบ้าหรือเปล่า มันก็กลัวเหมือนกัน ในปี 2517 ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาแล้ว ถึงเวลา สัมมาทางไหนสัมไปทางนั้น ดวงชะตาสายลายมือกบาทเอ็กตรงข่าวใจ อำนาจบารมีวาสนา อย่าขาดความมั่นใจ อย่าขาดความสับสน อย่าขาดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผม อย่าไปกลัว จะให้ทำยังไงล่ะ ยังไงก็เจอ ถ้าท่านเจอนะครับ ในโชคชะตาของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน นะครับ ในโชคชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่โชคชะตาณเวลานี้เป็นยังไงมาดูกัน ตกตำแหน่ง มีความสุข มีข่าวดี มีเรื่องดีๆเข้ามา แต่แน่นอนครับ มีเรื่องดี ก็ต้องมีเรื่องร้าย เพราะอะไร เพราะมันมีอะไรแอบมองนั่นอยู่ มองแล้วจะทำไม ก็ทำให้ท่านเครียดนอนไม่หลับกับปัญหาต่างๆ แต่ถ้าท่านเป็นสายลายมือกบาทท่านต้องรู้ก่อน ว่าท่านมี sixth sense แรง ท่านมีสัมผัสพิเศษ ท่านมีองค์ครู คอยปกปักคุ้มครองรักษา และสิ่งเหล่านี้จะสู้อะไรกับครูบาอาจารย์ได้ล่ะครับพ่อแก่ จะสู้กับปู่ฤาษีนารายณ์ได้หรอครับ ครูบาอาจารย์กราบไหว้ ปู่สิงห์สมิงพรายกราบไหว้ นะครับบารมีครูบาอาจารย์ยิ่งใหญ่ นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยิ่งใหญ่อยู่ภายในใจของท่าน มันจะสู้ได้แล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่านอนไม่หลับ ตั้งสติตั้งใจมั่น สัมมาทางไหน สัมไปทางนั้น 10 เท่า มันก็กลัว ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา สายลายมือกบาท นะครับ แต่เราต้องหยุด หน้าที่ของเรา เราทำแค่นี้พอ ท่านจะเกินเลยไม่ได้ นะครับ จะบ้าก็แกล้งบ้าพอ อย่าบ้าจริง นะครับ บ้าจริงจะคนขาดไร้สติแล้ว นะครับ แค่แกล้งพอ มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราหยุด คนจริง นะครับ น่ากลัวนะ คนจริง แล้วคนไม่จริงอ่ะ ปัญหาต่างๆ ตกตำแหน่งขาดจุดประสงค์ สับสนในตัวเอง ไม่แน่ใจในความสามารถของตนเอง นั่งถอนลมหายใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสับสนงงงวยกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ตั้งสติ ตั้งใจ ตั้งจิตใจให้มั่น บอกได้เลยว่า ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งเอ็มเพส ความมั่นคง ทุ่งข้าวเหลืองอลาม หัวใจพองโต มีข้าวกินมีข้าวใช้ หมดความกังวล แล้วเรื่องปัญหาต่างๆจะมากดทับอย่าไปกลัว กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาขอบารมีปู่ท้าวเวส ปู่ท้าวเวสเมตตา ปัดเป่า เมตตาขับไล่ เมตตาตั้งสติ ทำคุณงามความดีเข้าไว้นะครับ ไม่มีคุณงามความดีไม่มีเทพเทวดาที่ไหนช่วย ย้ำเลย ไม่มีคุณงามความดีไม่มีเทพเทวดาที่ไหนช่วย นะครับเทพเทวดาเขาไม่ช่วยนะครับ บอกได้เลยว่าเทพเทวดาท่านจะช่วยต่อเมื่อ ผู้บุคคลผู้นั้นอยู่ในศีลธรรม เพราะวัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางต่างๆล้วนแล้วแต่ปลูกเสกด้วยพุทธคุณ คุณธรรม ด้วยคุณงามความดีทั้งนั้น มีอันไหนปลูกเสกทางด้านเรื่องสายมืดไม่รู้ แต่ว่า นะครับสายมืดก็จะช่วยแป๊บเดียว แต่พุทธคุณช่วยไปตลอดใครจะมายุ่งกับลูกหลานของท่านท่านไม่ยอมหรอก ดวงชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิด นะครับสิ่งต่างๆมันเข้ามาแล้วอย่าไปกลัวมันกลัวไปเพื่อ นะครับโชคชะตาตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน แต่ว่ามันกระโดดมาขวางเอาไว้ ไอ้เข้ขวางคลอง นะครับ เราก็ฉมวกจัดการให้เรียบร้อย อย่ามาขวางข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะรวย เอ็งเอาไป10 เท่า กระโดดหนีก็ไม่ทันแล้วครับจระเข้ก็จระเข้เลยครับ เซนส์มันแรงบารมีมันเยอะสายลายมือกระบาด บุญกุศลวาสนาก็มาจัดเต็มอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บุญกุศลเทวดาจะเข้ามาล้มล้อม เพราะอะไรเป็นคนใจบุญสุนทาน ไม่คิดทำร้ายใครแต่มันมาทำเราก่อน มันก็กลัวเหมือนกัน เจอของจริงเข้าแล้ว ในเมื่อตกตำแหน่งมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีก็บังเกิด มีเกณฑ์โยกย้ายไปแดนไกล มีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับไม่ได้คำว่ากลับไป10เท่ารวยกลับมา10เท่าก็มี ปีนี้สุขสมสมหวังตั้งใจหมายเทพเทวดาฟ้าดินเข้าข้าง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากเทวดา มาครับพนมมือขึ้นครับ ทางช่องหมอซัน ขอเป็นสะพานบุญทุกท่าน ขอให้ทุกท่านร่ำรวย พนมมือขอพรจากเทวดากัน ก่อนอื่นแน่นอนครับเราต้องแผ่ให้กับเทวดาก่อน ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต้องฝาก นะครับบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนนะ บารมีเราไม่ถึงนะครับ ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ผลบุญนี้ ให้แก่เทวดาทั้งหลาย ทั้งสากลพิภพ เทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดิน ขอให้บุญกุศลนี้ขอให้ท่าน อนุโมทนาบุญนี้กับข้าพเจ้า ฝากพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญ ท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญ มีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุด สาธุสาธุสาธุ ขอให้ท่านเทวดาทั้งหลาย ได้รวมตัวกัน เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้า ขอให้ปีนี้ให้ข้าพเจ้าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทำกิจการอันใดก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ด้วยอยู่ในศีลธรรม สาธุสาธุสาธุต่อแต่นี้ไปท่านจะรวยที่สุดครับ ในปี2507เตรียมตัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดติดตามช่องหมอซันมังกร159นะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี